สวัสดีครับ วันนี้นะครับ บอกรักด้วยประกันก็จะมาแนะนำว่า จะทำอย่างไรนะครับ เมื่อเกิดเหตุอัคคีภัยเกิดขึ้นนะครับ นับหลังจากที่เหตุการณ์สงบลงแล้วเนี่ยนะครับอันดับแรกเราก็ จะต้องสำรวจ นะครับความเสียหายเบื้องต้นก่อนนะครับ ถ่ายรูปเก็บเอาไว้แล้วแจ้งกับบริษัทประกันให้ทราบนะครับ หลังจากนั้นก็เพื่อทำบันทึกประจำวันนะครับ แล้วก็ทำการรวบรวมเอกสารนะครับ ไม่ว่าจะเป็น หน้ากรมธรรม์นะครับสำเนาบัตรประชาชนของผู้เอาประกัน นะครับ และเมื่อเจ้าหน้าที่ของบริษัทประกันมาถึงแล้วก็ให้ความร่วมมือในการสำรวจความเสียหายในการทำเอกสารและทำตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่นะครับ เพียงเท่านี้นะครับ บริษัทประกันก็จะ เข้ามารับผิดชอบชดใช้ค่าเสียหายที่เกิดขึ้นตาม แบบแผนประกันที่เราได้ทำเอาไว้นะครับ ก็ขอให้ ทุกท่านนั้นสบายใจได้นะครับ พบกับสาระดีๆเกี่ยวกับการปกป้องชีวิตและทรัพย์สินเพื่อคนที่คุณรักนะครับ ใน เพจ Facebook บอกรักด้วยประกันนะครับ และพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ